เราไปพบกับตัวจริงของปรัสนีหมายเลขสามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับ ผมกันรัชนนท์น้ำเพชรนะครับ หรือว่ากัน PROXIE ครับ
กัน PROXIE อ้าว นี่เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์เรื่องคำถามก่อน เมื่อสักครู่เขาบอกว่าอะไรนะ คุณมีคนมาติดต่อเสนองานไปกินข้าว ชั่วโมงละหนึ่งหมื่น
เออคือมีอยู่วันหนึ่งคือผมได้เลื่อนเข้าไปดูใน direct message ครับผม แล้วอยู่ดีผมก็รู้สึกสะดุดกับคำพูดที่เขาส่งมาบอกว่า สวัสดีค่ะน้องหน้าตาดีมากๆเลย ตอนแรกผมก็นึกว่าอาจจะติดต่องานหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยกดเข้าไปอ่าน เขาบอกว่าเออรู้สึกว่าน้องค่อนข้างถูกสเปคของพี่เลยนะคะคือดีพี่สนใจอยากจะชวนน้องเนี่ยไปทานข้าวกับพี่หน่อยน้องสะดวกไหมพี่ให้ค่าตัวน้องแบบหนึ่งหมื่นต่อชั่วโมงน้องไหวไหมคะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเราไปไปกี่ชั่วโมง
เออไม่ได้ไปครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไป
ไม่ไม่กล้า
เออไม่ได้ไป
ครับไม่กล้า
เออโทษนะตั้มถ้ามีคนเขียนมาหานี่
โอ้ยไปตั้งแต่ห้าพันแล้วพี่
ใช่
อ๋อ
ของของพี่เอครับของตั้มไม่น่าจะใช่เวอร์ชั่นเขียนมาหาครับ
เป็นเวอร์ชัน
น่าจะเป็นเวอร์ชันเขียนไปหาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็เหนือให้เขา
ใช่แล้วก็เรียกมาเด็ก N N แล้วก็ N B อะไรเงี้ย
เฮ้ยเอ็งรู้ป่าวว่าเวลาออกทีวีรายการอะไรเงี้ยต้องเอาเรื่องจริงมาพูดว่า
เดี๋ยวนะนี่เขาเขียนมาแบบนี้แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปติดต่อ
เออไม่ไม่กล้าครับผม
เออหน้าตาเป็นไงไหนไหนช่วยอธิบายรูปร่างหน้าตาคนนั้นสักนิดนึง
ผมผมยาวๆครับผม
เฮ้ย
ใส่เสื้อสีชมพูนะครับ
ติดกิ๊บไหมติดกิ๊บ
ผู้ชายคนนี้เอง
เออมาคุยเรื่องผลงานดีกว่าเป็นสมาชิกของวง
ครับ
PROXIE
ครับ
อ่าวงนี้มีสมาชิกกี่คน
จริง ๆ แล้วมีทั้งหมด หก คนครับ
วันนี้กันมาคนเดียวเหรอ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้กันพาสมาชิกเพื่อนๆมาด้วยครับผมแต่ว่า แต่ว่าอาจจะมีหนึ่งท่านที่ไม่ได้มาพอดีติดติดเรียนครับ
อ่าติดภารกิจอ่าติดเรียนอยู่เออมากัน ห้า คนเลย ถูกใจไหมฮะ
ถูกใจมากค่ะ
ใครไม่มานะ
อ่ะถ้าถูกใจแบบนี้ไปพบกับสมาชิกของวง PROXIE กันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านี่คือสมาชิกของวง PROXIE เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรเมธกนุประพันธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคิมปณธรจิรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมอองลีออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัตราเศรษฐ์ครับ
สวัสดีครับ โชกุนปวริศรีชัยชนะครับ
และนี่คือสมาชิกของวง PROXIE
ครับผม
นะครับ วงนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ จริงๆก็มันเริ่มจากรายการ The Brothers ครับ เป็นรายการของพี่ติ๊กเจษฎาครับรายการก็จะมีโบรสใช่ครับรายการจะมีโบรสสี่คนครับ
อ่า
มีพี่ติ๊ก พี่นิชคุณ พี่นันดา พี่มาริโอครับผม เป็นการเฟ้นหาไอดอลชายครับผม แล้วก็ ได้มาเป็น หก คน unit PROXIE ครับหลังจากจบรายการมาครับ
จริงๆต้องมีสมาชิกหกคนอีกคนนึงคือ
กรครับ
อ่าวันนี้กรติดภารกิจเรียนอยู่นะครับก็เลยส่งมาก่อนห้าคน
ครับผม
นะครับทำไมถึงตั้งชื่อวงว่า PROXIE
ครับผมก็คำว่า PROXIE เนี่ยด้วยความที่โจทย์ของพวกเราคือเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่แล้วครับผมก็คือ PROXIE จะเป็นตัวกลางส่งสัญญาณแบบว่าจากเซิร์ฟเวอร์ไปยัง user ครับผมก็โยงไปถึงแฟนคลับที่ชื่อว่า user ด้วยเลยครับ
อ๋อด้อมของ PROXIE คือ user
ใช่ครับ
อ๋อมีชื่อความหมายที่มันแบบสอดคล้องกันอยู่แล้วมีลิงก์กันอยู่แล้วโอ้โหนี่มีซิงเกิลออกมาหรือยังตอนนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดสองซิงเกิลแล้วครับผม
ชื่อ
เอ่อซิงเกิลแรกชื่อ Crazy Love รักบ้าบอครับผมส่วนซิงเกิลที่สองชื่อเพลงคนไม่คุย Silent Mode ครับ
อ๋อนี่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่เลยนี่
อ๋อใช่
คนไม่คุยใช่ไหมนี่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยด้วยเหมือนกัน
เพลงนี้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับคนที่แบบเหมือนเจอคนที่ชอบคนนึงแต่ว่าเจอเขาแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะคุยอะไรครับผมมันแบบเขินไปหมดมันเขาสวยเขาแบบน่ารักตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าไม่ต้องคุยกันแล้วมาขอเป็นแฟนกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อคนไม่คุยนี่แปลว่าคือไม่คุยกับเขาแล้วขอเขาเป็นแฟนเลยดีกว่า
ใช่
ใช่
อ๋อแสดงว่าคุณพวกคุณคุยไม่เก่งอะฮะ
เออต้องถามคนนี้
คนนี้ครับ
วิกเตอร์คุยไม่เก่ง
ครับ
แล้วถ้าคุยไม่เก่งคุณใช้ไงใช้สายตาอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็จะถามว่าเราลองเป็นแฟนกัน
อ๋อนี่คือท่าท่านี้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ๋อเอ๊ะถ้าพวกคุณเออคุยไม่เก่งแสดงว่าสื่อสารทางสายตาได้เก่งจ้องตาเก่งไหม
ก็เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมงั้นเอ่อ PowerPuff Gay คุณจ้องตาเก่งไหม
เก่งค่ะเก่ง
ไปไหนไปไหนไม่อยากไปเลย
เออถ้าถ้าผมจะให้เล่นเกมจ้องตาคุณอยากเล่นไหม
อยากเล่นค่ะ
ใครอยากสุดรีบวิ่งมาเลยฮะอ้าวคนเดียวอะฮะ
ค่ะเชิญพี่ติ๊กเจดเลยค่ะ
อ้าวผมมามาทั้งทีมเลยมามามาทั้งทีมมาทั้งทีม
แหมทำเป็นเหนียมอายดูดิ
เดี๋ยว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 ใจเย็นยัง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 ไม่ได้แหมมาถึงคู่นี้แต่ต้องเลยอ่ะจับเป็นคู่ดีกว่าใครใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อนโชกุนก่อนเหรอ
โชกุนก่อนก็ได้
อ่ะโชกุนจะสู้กับใครอาร์ติมิว
ได้ค่ะ
อ่ะมายืนข้างหน้าจะยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าประกบกันนะประกบกันจ้องตาใกล้ๆกันเออ
น้องเขาจะอ้วกไปก่อน
พี่แอมต้องประกบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะยืนเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมยืนเป็นกรรมการให้อ่ายืนใกล้ๆกันนิดนึงอ่าอ่ะหลับตาก่อนหลับตานะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาแล้วลืมตานะถ้าใครแบบกระพริบตาก่อนหรือว่าหันหันออกก่อนแพ้นะอ่ะถ้าพร้อมหนึ่งสองสามเริ่มครับ
คอนแทคเลนส์รายเดือนหรือรายปีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาผมแห้งมาก
คนแพ้โดนทำโทษนะเออเอออ่ะที่กระพริบคุณกระพริบไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะถือว่า
ขี้โกง
คู่แรกแพ้ไป
สุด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 
เออเขา
ถือว่า PROXIE ชนะไปแล้วก่อนเลยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนน
ไม่สายตาน้องเขาดีมากจริง
เอาคู่ต่อไปใครดีถ้าพร้อมนะครับตั้งสมาธินับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
น้องทนได้ไงมันเก่ง แน่ น้องจะต่อย จะกินเขาแล้วมั้งเหมือนฟิว
กันไม่ไหวทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวกันเป็นไรเขิน
แบบพี่เขาแบบว่าแบบ energy เขาส่งมา
energy เขาแรงมาก
แบบพี่กิ๊กสุมัตนีอ่ะ
อ๋อฝึกมาจากพี่กิ๊กอ่ะถือว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งอ่ะคนต่อไป
นี่สเปคเขาตีด้วยสเปคเขาเลย
ถ้าพร้อมหนึ่ง สอง สามเริ่มครับ อุ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาก
แพ้มันนะ
โอ้โห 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 คนเราทำได้ทุกวิถีทางจริง
อย่าอย่ายอม
เกมนี้มากเลยอ่ะพี่เงินรางวัล พี่เงินรางวัล
เอา เมื่อกี้ถือว่าองลีแพ้ไปนะครับอ่ะตอนนี้ Powerpuff Gay สองนะฮะ PROXIE หนึ่ง คู่ต่อไปใครถึงสามก่อนชนะถ้าคู่นี้ Powerpuff Gay ชนะคือชนะเลยนะ ถ้าพร้อมหนึ่ง สอง สามเริ่มครับ
หล่อมากเลย เออรถเนี้ยอันนี้เท่ากันแล้ว
เออเท่ากันแล้ว
เออเอาอีกเจ็บท้องอย่าท่าน้ำขาวเข้า เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ฟิวเลยกัน
เอารอเลนแพ้ไปนะ อ่ะเสมอกันตอนนี้สองสองตัดสินที่คู่สุดท้ายส่งตัว top top มาเลยคนหนึ่งมา
หนูหนูหนูอยากส่งอันนั้นมาจังเลยอ่ะ
ส่งใคร
เอาตามตามตามมาช่วยเร็ว ช่วย
โอ้โห
มาช่วยไง
อ๋อมาช่วยฝั่งนี้
เออให้มันรู้
ให้มันรู้
ใกล้ๆกันใกล้ๆ
ให้รู้ไป ว่าหอเจ๊แต๋วมีเรา
มา
อ่ะตั้งสมาธิดีนับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
อะไร
ห้ามกระพริบตานะเออ เออ
ถือว่าเกมจ้องตานี้นะครับ PROXIE ชนะไป ถ้า PROXIE ชนะ Powerpuff Gay ต้องโดนทำโทษ
ต้องมีด้วยเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะ
ทำโทษอะไรเขาดี
เต้นท่อนฮุก
เออเต้นได้ไหมเต้นเพลงเขาได้ไหม
โอเคครับผมก็คือฮุกนะครับคือเราลองครับผมเราลอง
เราลอง
แล้วก็เป็นครับผม
เป็น
แฟนกันเลยได้ไหม
ไหม
ครับผมแล้วก็ก็เพราะฉันเพราะฉันเป็นคนไม่คุย
คนไม่คุย
คุยไม่เป็น
คุยไม่เป็น
แล้วก็อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ แล้วก็เป็น till the end ประมาณนี้ก็ได้
จำได้แน่นอน
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว PROXIE โชว์ก่อนแล้วกัน
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
อ่ะ music บ้าง
อย่ายอม
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ได้เพราะชอบ
เขาชอบใครบ้างเขาชอบใครบ้าง
แรงมากกระโปรงพับเลย
ขอบคุณขอบคุณ Powerpuff Gay และขอบคุณคุณตั้มด้วยครับขอบคุณครับขอบเชิญเชิญเข้าประจำที่เลย นี่คือ ห้า จาก หก สมาชิกของ PROXIE นะครับท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะติดตามติดตามได้ที่
โซเชียลมีเดียนะครับ ติดตามเราได้ทาง ไอ จี Twitter Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า proxie dot official ครับ
แล้วก็ขอฝากซิงเกิลของพวกเราด้วยแล้วกันครับ ชื่อเพลงว่า
คนไม่คุย Silent Mode
ครับผมก็สามารถรับชมได้ตามทุกช่องทางอย่างที่วิกเตอร์ได้บอกครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขอฝาก Challenge ใน TikTok ด้วยแล้วกันครับผมคนไม่คุย Challenge ครับผมก็ไปร่วมเต้นร่วมร้องร่วมจอยสนุกๆได้เลยครับ
มี challenge ด้วย แล้วท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเต้นให้ดูก่อนดิเขาจะได้ไป challenge ได้ถูกได้ไหม
ได้ครับ
วันนี้มีโชว์ของเพลง
คนไม่คุยครับ
ก็เหมือนไม่ค่อยค่าก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย มาคบคนเรื่อยเปื่อย ชอบทำตัวมึน ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดีทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่าจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
จริงทุกคำไม่หลอก
บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะพาน้องฉันผิดทำไงกันดีทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ฉันอยากจะทักเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่คิดออกอย่างเงี้ยก็แย่เลยแล้วต้องทำไงแค่พูดออกไปมันก็แค่เนี้ยแต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอเข้าใจปะเขาพูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอเธอก็เข้าใจนะเหมือนเดเธอดูไม่ออกอีกฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นไงมาเป็นแฟนเด
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
มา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 ฟังเสียงรีวิวจากลูกค้าเรจีคอดี้กัน
รู้สึกไม่อ่อนเพลีย สมองปลอดโปร่งไม่ตึงหนักๆเหมือนเมื่อก่อน
นอนหลับสบายมาก ตื่นมาสดชื่น จมูกโล่งไม่ตัน ภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
นอนหลับลึกหลับยาวขึ้น ไม่ตื่นกลางดึกอีกแล้วค่ะ
ทานแล้วร่างกายไม่เพลีย ตอบโจทย์ของดี ราคาไม่แพง
โปรโมชั่นพิเศษเกินห้ามใจ เซ็ตทดลอง สิบ เม็ดหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เซ็ตหนึ่งเดือน สามสิบ เม็ดสามร้อยห้าสิบ บาท อย่ารอช้า สั่งก่อนหลับลึกก่อน สุขภาพดีก่อนใคร
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี